อนุมูลอิสระคือเซลล์ที่มันเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติอยู่แล้วในร่างกายเรานะคะ เช่นในภาวะอะไรบ้างนะคะ ก็การย่อยอาหารนะคะ การออกกำลังกายนะคะ หรือว่าภาวะเจ็บป่วยต่างๆ บางอย่างเนี่ยก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระเหล่านี้เกิดขึ้นได้ค่ะ ปัจจัยภายนอกนะคะ ก็ทำให้เกิดอนุมูลอิสระได้นะคะ เช่น ควันรถควันบุหรี่นะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆ ค่ะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับอนุมูลอิสระที่มากขึ้นเหมือนกันค่ะ ทีนี้ค่ะทำไมต้องต่อต้านใช่ไหมคะ อนุมูลอิสระเหล่านี้ค่ะ ปกติแล้วในร่างกายเราเนี่ยจะมีกลไกที่จะไปต่อต้านเขาอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เมื่อเราได้รับอนุมูลอิสระที่มากเกินไปแล้วร่างกายเราเนี่ยต่อต้านได้ไม่ทันนะคะ ก็จะทำให้เกิดกระทบกับร่างกายเรานะคะ เช่น เกิดโรคต่างๆ โรคหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคไต เป็นได้หลายโรคเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะทำให้เราดูแก่ก่อนวัยด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระเราควรจะต้องทำยังไงนะคะ มีวิตามินหลายอย่างค่ะ ที่มีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ เช่นวิตามินซี เบต้าแคโรทีน แคโรทีนอยด์เหล่านี้ค่ะ ก็สามารถเลือกรับประทานกันได้ค่ะ